สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะมี สอง ช่องทางหลักมาฝากคุณนะคะสำหรับคนที่เจอปัญหาต่างๆ หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Payoneer เป็นช่องทางที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่คนไทยนะคะ ช่องทางแรกเลยนะคะก็คือลิงก์นี้นะคะจะเป็นลิงก์ติดต่อเจ้าหน้าที่จะแนบลิงก์ไว้ให้คุณใต้วิดีโอนี้ คุณสามารถไปคลิกลิงก์ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องทางที่สองก็คือเพิ่มไลน์เข้าไปนะคะ แล้วช่วงวันเวลานะคะ วันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยก็จะช่วงประมาณเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น แล้วก็วันศุกร์เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างช่องทางแรก เวลาคุณคลิกลิงก์เข้าไปนะคะ ก็เขาจะให้กรอกข้อมูล โอเค อันนี้เป็นภาษาไทยนะคะ ชื่อจริง สกุลจริง ที่อยู่อีเมล หัวข้อ หัวข้อก็ลองคลิกดูนะคะว่ามีอะไรให้คุณเลือกดูบ้างนะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดไปตรงนี้ ทีนี้นะคะ แนะนำตรงเลือกไฟล์เนี่ยค่ะ เวลาคุณเจอปัญหาอะไรก็ตาม บางครั้งการอธิบายอย่างเดียวมันไม่เห็นภาพนะคะ หรืออาจจะเข้าใจยากนิดนึง ให้คุณแคปภาพหน้าจอนะคะ หรือว่ามีรายละเอียดเป็นไฟล์ยังไงก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ในรูปแบบไหนก็ตาม ที่จะช่วยให้ทางเจ้าหน้าที่เขาเห็นภาพชัดมากขึ้น ก็ให้แนบไฟล์ไปด้วยนะคะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะคะว่า I'm not a robot คือไม่ใช่หุ่นยนต์ พอเสร็จปุ๊บ ก็มาคลิกส่งตรงนี้นะคะ อันนี้ส่วนตรงหัวข้อนี้นะคะ ดูเพิ่มเติมตรงหัวข้อ เขาก็จะมีการชำระเงิน ส่งการชำระเงินหรือถอนไปยังธนาคาร เกี่ยวกับบัญชี บัตรเติมเงิน อ้างอิงถึงเพื่อนอะไรต่างๆ ตามนี้นะคะ ก็ดูเป็นหัวข้อใหญ่ๆค่ะ ที่บางครั้งคุณอาจจะเจอหัวข้อหรือปัญหารายย่อย คุณก็ดูว่าไอ้ปัญหารายย่อยนั้นนะคะ มันไปอยู่ในหัวข้อใหญ่ไหนนะคะ ก็คือแบบไปเป็นส่วนหนึ่งของหัวข้อไหนอะไรเงี้ย ก็ลองคลิกหัวข้อนั้นนะคะ ทีนี้ในส่วนของภาษาขอทวนอีกครั้งหนึ่งก็คลิกตรงนี้นะคะ จะมีภาษาให้เลือกมากมายเลยนะคะ ทีนี้ช่องทางที่สองก็คือเพิ่มไลน์ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยค่ะ ให้คุณพิมพ์ตามนี้นะคะ จะขึ้นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เพิ่มไปสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะ